ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้แม่บวรลักษณ์จะขึ้นผ้าไหมมือสองนะคะค่ะอัดคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเดี๋ยวคอยดูคอยชมนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะได้หยิบยกขึ้นมาเลยค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้นะคะ ค่ะหยิบยกมาขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณแม่มีของสวยงามเป็นผ้ามือสองวันนี้ค่ะ ผ้าผืนนี้ สภาพใหม่สภาพดีนะคะขายอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ค่ะแต่ว่า คนตัวเล็กนะคะคนตัวจ่อยนะคะถ้าไปตัดเป็นผ้าป้ายแบบนี้ก็ใส่ได้โอเคนะคะ แกทำให้หลานใส่ไปโรงเรียนพอดีหลานขึ้นไป เขาเรียนไปเรียนที่ ค่ะเรียนไปเรียนในเมืองค่ะไปเรียนโรงเรียนไอต่อนะคะไปต่อม หก ค่ะ หลานก็เลยไม่ใส่ค่ะท่านก็เลยเอาออกมาขายให้หลานนั่นแหละค่ะ ค่ะสภาพใหม่นะคะราคาสามร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะจะเอาให้หลานไปโรงเรียนหรือคนตัวจ่อยตัวผอมก็ ใส่ได้นะคะผ้าผืนนี้ผืนเล็กค่ะตามที่เหมือนผืนภาพนั่นแหละค่ะค่ะขนาดนี้แหละค่ะ ค่ะสามร้อยบาทนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะจำราคาช่วยยายนะคะคุณยายเป็นคนที่จำไม่ค่อยดีนะคะ จำไม่ดีค่ะ ค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะราคาสามร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะคุณยายขายตามเนื้อผ้านะคะ ค่ะแต่ผ้าในสภาพดีค่ะ ค่ะสามร้อยบาทนะคะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะหลานไปโรงเรียนใหญ่แล้วแต่ก่อนหลานเข้าโรงเรียน แบบโรงเรียน มัธยมนะคะแล้วก็ ต่อที่ม หก ต่อแล้วก็เลิกใช้ค่ะคุณยายเดินมาขายให้ค่ะผ้าผืนนี้นะคะ มีตำหนิชายแหว่งนะคะขึ้นคลิปราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะมีตำหนิที่ชายแหว่งนิดนึงนะคะ ค่ะไปให้ช่างดูก็ช่างไปตัดเป็นกระโปรงไปตัดเป็นแบบไหนก็ ก็ช่างก็หลบให้ได้นะคะแต่ตามจุดที่เป็นผืนไม่มีนะคะแต่เป็นชายแหว่งอย่างเดียวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะชายแหว่งนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ ถ้าราคานี้จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะคุณยายจะบอกจุดไปตามจุดนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะแหว่งนิดหนึ่งนะคะแกคนตัวใหญ่ตัวอ้วนแกก้าวลงจากรถแกบอกมันก็เลยแหว่งนะคะ ค่ะคุณยายชี้จุดที่มีตำหนินะคะผ้าราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะวันนี้แม่บวรลักษณ์ขึ้นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้นะคะ ค่ะนิ่มนะคะผ้าไหมมือสองไหมบ้านทางพุ่งทางยืนจะนิ่มมากค่ะไปตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะมันเป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะหรือไปตัดเป็นกระโปรงก็งามค่ะเพราะว่ามีตำหนิแปลกแหว่งอย่างนี้ช่างเขาหลบได้ค่ะ ช่างทำให้ได้นะคะ ค่ะผืนนี้ก็ตัวเขาก็ตัวไม่ใหญ่นะคะเพราะว่าคนเก่าคนโบราณจะชอบตัวไม่ใหญ่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะอย่าว่ากันนะคะเพราะว่าเป็นผ้าไหมมือสอง คุณยายเห็นจุดตำหนิไม่รู้จุดตรงไหนหรอกนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะเป็นราคาห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขแปดนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้นะคะเพราะว่าวัน ค่ะเป็นบางโรงเรียนทุกวันนี้ให้ใส่ผ้าไทยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนิ่มนะคะผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะไหมโบราณนี่จะนิ่มนะคะ ผ้าไหมมือสองนี่นิ่มค่ะไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะคะ ค่ะไปตัดเหมือนชุดยาวเหมือนคุณยายใส่ก็โอเคนะคะคุณยายก็ใส่ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะขึ้นทิปห้าร้อยนะคะ อ่าผืนนี้ก็ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะคุณยายก็ ตอนซื้อก็คุยกันนะคะมีตำหนินิดๆหน่อยๆก็เป็นราคาเบานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะคุณยายตั้งกล้องไม่ตรง ค่ะหมายเลขหกนะคะห้าร้อยบาทนะคะนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองนี่นิ่มมากค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขหกค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองนี่นิ่มค่ะไปตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นกางเกงหรือเป็นตัดเป็นชุดแสกเหมือนคุณยายก็ได้ค่ะ ค่ะคุณยายก็ตัดมาจากผ้ามือสองนี่ค่ะใส่อยู่นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะหมายเลขหกนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองนี้จะนิ่มนะคะเป็นไหมน้อยกำมือเดียวนิ่มผิวค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะเอาไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้นะคะหรือจะเป็นผ้านุ่งเลยก็แล้วแต่เหมาะสมความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นไอหางกระรอกนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะถ้าเป็นหางกระรอกที่ตัดกางเกงงามมากค่ะเป็นขาตรงนะคะตัดกางเกงทรงขาตรงสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะหางกระรอกนะคะ ผ้าผืนนี้ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะตัดชุดยาวชุดแสกเหมือนคุณยายก็โอเคนะคะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกผ้าหางกระรอกนี่จะไม่มัดหมี่นะคะ ท่านจะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะหมุนหมุนสองเส้นใส่กันแล้วก็เขาเรียกว่าตีเกลียวนะคะ มาทอเป็นหางกระรอกค่ะ ออกโทนสีออกโทนสีทึบๆหน่อยนะคะเพราะว่าของเก่าของโบราณนี้ ส่วนมากจะออกโทนสีทึบนะคะคนโบราณจะชอบโทนสีทึบๆค่ะ ค่ะเป็นหางกระรอกผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะถ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี่จะมีน้ำหนักนะคะ ค่ะมีน้ำหนักอยู่เป็นผ้าเก่าก็มีน้ำหนักนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะหางกระรอกราคาห้าร้อยบาทค่ะ อ่าไปตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณยายขึ้นทิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็เจ้าของตัวจ่อยนะคะผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะไปตัดเป็นกางเกงตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมีน้ำหนักนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนี่ยค่ะตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ผ้าผืนนี้เจ้าของผ้าไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตัวจ่อยนะคะ ค่ะเขาตัวจ่อยเขาก็ทำผ้าผืนไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าคนเก่าคนโบราณแต่ก่อนท่านทอผ้าไม่ได้ทอขายนะคะ ค่ะทอแบ่งลูกแบ่งหลานใช้นะคะใช้งานเองนะคะ ค่ะเสร็จจากภาระการงานก็ไม่ได้ทำอะไรก็ทอผ้าแล้วก็แบ่งลูกแบ่งหลานใช้นะคะ ค่ะลายแบบโบราณอยู่นะคะ หรือจะเอาสองผืนประกบกันเหมือนคุณยายอย่างนี้ค่ะประกบกันคนละซี่ค่ะ แล้วก็ไปตัดเป็นชุดยาวก็สวยนะคะ ค่ะประกบกันคนละซี่ค่ะเหมือนคุณยายก็ผ้าสองผืนนะคะ ค่ะคุณยายเอาประกบกันคนละข้างค่ะเป็นชุดยาวค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็น เป็นลายปรมนะคะตาสกอตเล็กนะคะ ออกโทนสีออกโทนสีธรรมชาติค่ะ ค่ะหมายเลขห้านะคะ ค่ะไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยตัดเป็นกางเกงก็สวยเป็นผ้านุ่งก็งามนะคะนิ่มนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองนี่จะนิ่มค่ะวันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะเป็นตาสกอตเล็กๆหยาดสายฝนนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้จะสู่สายตาพี่น้องชาวไทยบ่อยอยู่นะคะเพราะว่า โทนเขมรนี้คนแก่คนโบราณนี่จะชอบใส่ผ้าแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนิ่มทุกผืนนะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกนะคะไอ้ผ้า ตาสกอตนะคะตาสกอตหยาดน้ำฝนนะคะ <coughs> จะมัดหมี่เล็กๆเหมือนหยาดน้ำฝนแซมใส่ทอไปด้วยเวลาทอนะคะ ค่ะหมายเลขห้านะคะราคาห้าร้อยบาทค่ะถ้ามีตำหนินิดหน่อยหน่อยๆก็ คุณยายขออภัยค่ะเพราะว่าคุณยายมองไม่ค่อยเห็น ก็การผ้ามือสองก็มีการบ้างเล็กน้อยแหละค่ะรอยขูดรอยเขียนค่ะ เราก็ขออภัยให้กันบ้างค่ะ หมายเลขสามนะคะ ค่ะหมายเลขสามก็ห้าร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะถามแกบอกว่า มันเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะไปตัดกระโปรงก็สวยตัดเสื้อก็งามนะคะค่ะตัดชุดแสกก็โอเคนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะเหมือน ถามท่านบอกว่าท่านคุณยายทำไมเป็นสีแบบจืดๆแบบนี้ ท่านบอกว่าเป็นสีธรรมชาติค่ะ ถ้าสีธรรมชาติจะออกโทนแบบนี้แหละค่ะ แต่เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะคุณคุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนี้ คนแก่เอามาขายให้แบบไหนคุณยายก็รับนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ แต่ผ้านิ่มค่ะผ้านิ่มค่ะผ้ามือสองนี่จะนิ่มค่ะ ค่ะคุณยายหากินกับคนเฒ่าคนแก่ตามหมู่บ้านค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันกับผ้าไหมไอ ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะคุณยายก็ ขายผ้าหลุดจำนำไปด้วยหาผ้าไหมมือสองไปด้วยนะคะ ค่ะหมายเลขสิบสองค่ะเป็นตาสกอตนะคะ ค่ะตาสกอตเล็กๆนะคะตัดกางเกงให้คน ไอ้ผู้สูงวัยค่ะเวลาพาท่านไปหาหมอพบหมอก็สวยนะคะคุณยายเห็นเขาใส่ค่ะ อัดผ้ากาวไปก็นิ่มค่ะก็ตัดเป็นกางเกงไปก็สวยนะคะ ผ้าพวกนี้ตัดกางเกงสวยค่ะตัดกระโปรงก็งามนะคะ ค่ะเป็นไหมน้อยกำมือเดียวนิ่มค่ะผิวค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะเป็นผ้าตาสกอตเล็กๆนะคะ ถ้าเขมรเรียกก็จะเรียกว่าพรมค่ะ ผ้าพรมผ้าสมอ ค่ะคุณยายก็เรียกแบบง่ายๆค่ะตาสกอตเล็กค่ะพรมนี่ก็เป็นภาษาเขมร ค่ะตาสกอตเล็กๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ค่ะตัดตัดชุดยาวสวยนะ ค่ะประกบกันเป็นคู่สองฝั่งเนี่ยค่ะตัดชุดยาวสวยค่ะ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะเป็นพรมเหมือนกันนะคะหมายเลขเก้านะคะผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะมีตำหนินิดๆหน่อยๆคุณยายมองไม่เห็นรอยขูดรอยเขียนหน่อยก็ขออภัยนะคะราคาห้าร้อยบาทเนาะ ค่ะราคาเบาๆนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทก็ได้ผ้าไหมสวยไปใส่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเงินห้าร้อยบาทได้ผ้าไหมสวยไปใส่อยู่นะคะถ้าเป็นมือสองนะคะ ค่ะ มือสองบางท่านก็ ก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ ค่ะอยู่ในสภาพดีค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมานะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะให้ add ไลน์เข้าหาคุณยายค่ะ เขาเรียกว่าพรมสมอนี่แหละค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะผ้าไหมมือสองนี่จะนิ่มค่ะ ค่ะเอาสองชิ้นประกบกันก็ตัดผ้าออกมาก็สวยนะคะผ้าตัดชุดยาวค่ะ ค่ะส่วนมากผ้าชุดยาวนี่ค่ะเห็นเขาตัดขายนี่ค่ะแพงมากนะคะ ถ้าซื้อกับคุณยายไปแล้วก็ไปให้เขาช่างเขาตัดก็ราคาไม่แพงนะคะ แต่ถ้าชุดยาวเหมือนคุณยายใส่คุณยายเคยถามชุดละสามสี่พันนะคะ ค่ะเขาก็จากผ้ามือสองนี่แหละค่ะแต่ก่อนคุณยายส่งสวนจตุจักรค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ส่งนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ อ่าตัวนี้เป็นหางกระรอกนะคะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะวันนี้นะคะ ค่ะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเงินห้าร้อยบาทซื้อผ้าไหมสวยๆใส่ก็สวยได้นะคะ ค่ะเป็นหางกระรอกนะคะ ค่ะนิ่มทุกผืนเบาทุกผืนพลิ้วทุกผืนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าไหมนี่จะนิ่มนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะเป็น คนคนโบราณแต่ก่อนผ้าจะไม่ทำให้ผืนจะไม่ค่อยผืนยาวเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะค่ะเป็นลาย ค่ะลายโฮน ค่ะลายโฮนโบราณนะคะลายโฮนประยุกต์ค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเอาไปตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะ ค่ะเราไปแปรรูปได้หลายอย่างนะคะผ้าไหมมือสองนะคะนิ่มค่ะ ค่ะใส่สบายนะคะ ถ้ามีตำหนิรอยขูดขูดเขียนนิดๆหน่อยๆขออภัยนะคะ ผ้ามือสองราคาห้าร้อยค่ะ ค่ะก็สวยได้นะคะราคาห้าร้อยบาทก็สวยได้นะคะเงินห้าร้อยบาทสวยได้ค่ะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะเพราะว่าเขาจะเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะผ้าไหมนี่จะเป็นเงานะคะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทสวยค่ะ ค่ะคุณยาย เดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะแล้วก็มาผ่านการซักรีดนะคะ ค่ะพาลูกพาหลานทำนะคะผ่านการซักรีด ผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะนิ่มนะคะ มีตำหนิอยู่ที่ชายค่ะชายล่างค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะ แต่อยู่ตรงไหนหรอกคุณยายตอนซื้อเขาก็คุณยายคุยกันมีตำหนินิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะไปตัดเป็นกระโปรงยิ่งสวยนะคะนิ่มมากค่ะผ้าผืนนี้ผิวนะคะ หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะสามสิบเอ็ดหรือสามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ดนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะผืนนี้ใหญ่อยู่ค่ะ ค่ะร้อยพ่อพันแม่ค่ะบางคนตัวอ้วนค่ะไปเจอคนตัวอ้วนผ้าก็ผืนใหญ่หน่อยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะอัดผ้ากาวไปตัดเป็นกางเกงสวยงามมากนะคะหรือตัดชุดยาวแบบคุณยายก็โอเคนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองมีแต่คำว่านิ่มนะคะ ค่ะสวยทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนิ่มค่ะใส่สบายนะคะ ผ้าสรงผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะเป็นผ้าสรงใหม่นะคะ แต่ความยาวไม่ถ้าคนตัวอ้วนจะใส่ไม่ได้นะคะผ้าสรงนะคะต้อง คุณยายจะแนะนำบอกค่ะแต่เอาไปตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นกางเกงก็ได้นะคะ ค่ะความยาวน่าจะเมตรแปดสิบนะคะ ค่ะผ้าสรงใหม่นะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะ ถ้าจะทักคุณยายมาถามรายละเอียดกับคุณยายก่อนนะคะผ้าสรงผืนนี้จะเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะถ้ามีเอาไปตัดกางเกงก็ได้ค่ะไปตัดเป็น หรือไปเป็นผ้านุ่งให้ท่านพ่อบ้านเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะ ต้องคนไม่ใหญ่นะคะ ค่ะประมาณเมตรแปดสิบค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะไปตัดเสื้อก็ได้นะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ตัดเสื้อตัดกางเกงแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะผ้าผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะผ้าผืนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะแล้วแต่คุณยายได้มาเบาคุณยายก็ไปเบาๆนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะท่านโบราณท่านทำนะคะก็เป็นลายแบบอย่างนี้แหละค่ะ คนเก่าคนโบราณฝีมือท่านยังไม่อำนวยยังไม่ ค่ะยังไม่แข็งแรงนะคะฝีมือท่านยังไม่แข็งแรงเหมือนคนปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าพวกแม่บ้านปัจจุบันนี้ทำผ้าไหมขายนะคะเขาจะพัฒนาฝีมือขึ้นมากค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะแต่ผืนไม่ค่อยกว้างนะคะคนตัวจ่อยนะคะมาขายให้คุณยายนะคะ ค่ะแต่ผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะ รุ่นคุณยายก็ใส่ได้นะคะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะรุ่นคุณยายใส่ก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าคุณยายน้ำหนักประมาณห้าสิบเก้าค่ะ ค่ะใส่ได้ค่ะรุ่นคุณยายใส่ก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะแต่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะคุณยายจัดเป็นผ้ามือสองหมดเลยนะคะ ค่ะต่อนะคะคุณยายขอต่อค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะลายเต่างับนะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ค่ะเป็นผ้าสำเร็จนะคะค่ะผ้าป้ายสำเร็จนะคะ ราคาหกร้อยบาทนะคะเอวสามสองนะคะ ค่ะเอวสามสองรุ่นคุณยายใส่ค่ะ ค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะตัดป้ายค่ะสำเร็จนะคะ ค่ะผ้าตัดสำเร็จค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ พูดผิดขออภัยด้วยนะคะค่ะคุณยายติดพันไปกับผืนห้าร้อย ถ้าตัดนี่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็คนตัวใหญ่นะคะเจ้าของผ้าคนตัวใหญ่นะคะ ประมาณสามสี่สามห้าค่ะ ค่ะตัดสำเร็จนะคะราคาหกร้อยบาทค่ะคุณยายไม่ได้ติดหมายเลขนะคะพวกนี้ค่ะ อ่าให้จำเอานะคะส่งภาพให้คุณยายดูนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะผืนนี้คนใหญ่นะคนตัวอ้วนนะคะ เจ้าของผ้าตัวใหญ่ค่ะเอวสามสี่สามห้านะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใส่ได้นะคะคุณแม่บ้านทุกท่านที่ดูคุณยายอยู่นะคะพร้อมใส่เลยนะคะ ค่ะแต่ซื้อผ้าไหมก็ แต่ค่าตัดก็ห้าหกร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขายแค่หกร้อยบาทนะคะผืนนี้เป็นสีดำนะคะ เอวยี่สิบแปดเอวยี่สิบเก้าค่ะ สีดำนะคะเป็นงานดำค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะประมาณยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะสีดำล้วนค่ะท่านใส่ครั้งเดียวค่ะ ท่านตัดใส่ตอนพระตอน ตอนพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าท่านไอ้สิ้นพระชนนะคะท่านตัดใส่ครั้งเดียวค่ะ ค่ะผืนนี้เจ้าของเขาตัว ตัวใหญ่นะคะ สามสี่สามห้านะคะ ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยนะคะซิปข้างค่ะ ตัดป้ายมาแล้วก็ใส่ซิปข้างค่ะ ค่ะสามสี่สามห้านะคะเป็นลายราชวัตรค่ะยังสภาพดีสภาพใหม่อยู่นะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะสภาพดีค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะแต่ราคาผ้าก็แพงแล้วค่ะแล้วราคา แล้วก็ค่าจ้างค่าช่างตัดก็ยัง คุณยายยังขายในราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายราชวัตรนะคะ ค่ะยกดอกราชวัตรค่ะสวยนะคะ ค่ะเอวสามสี่สามห้าค่ะผืนไอผืนนี้นะคะคนตัวใหญ่นะคะ คนสะโพกใหญ่ค่ะเจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะเอามาขายให้คุณยาย ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้กับผืนที่คุณยายยกไปเมื่อกี้เจ้าเดียวกันนะคะ ค่ะเป็นผ้าเจ้าเดียวกันค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะลายดอกกุหลาบสวยนะคะ ค่ะหกร้อยบาทเอวสามสี่นะคะสามสี่สามห้านะคะ เขาใส่เสื้อเบอร์สี่สิบหกนะคะ เจ้าของผ้าผืนนี้นะคะคนตัวใหญ่นะคะ ค่ะสะโพกใหญ่มากค่ะเจ้านี้ค่ะขายให้คุณยายสองผืนนี้ค่ะเป็นผ้าเจ้าเดียวค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมีผ้าหน้านางด้วยค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะคนตัวใหญ่นะคะผ้าผืนนี้เจ้าของเขาตัวใหญ่ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ผ้าผืนนี้ตัดสำเร็จเรียบร้อยราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเจ้าของก็ สามสองสามสามนะคะอ้าวสามสามสามสี่โน่นดูแล้วค่ะ ค่ะเอาเจ้าเดียวค่ะเจ้ากับเจ้านี้นะคะลืมไป ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะค่ะผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวใหญ่นะคะเจ้าของเขาตัวใหญ่นะ คุณยายเอวสามสองสามสามคุณยายวัดรอบคอคุณยายนี่มันจะเหลืออยู่นะคะ สามสามสี่นะคะผืนนี้นะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้าตัดเรียบร้อยนะคะพร้อมใส่ได้เลยนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะใส่ไปวัดไปวาไปทำบุญทำไอ ค่ะไปทำบุญหรือไปงานทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ค่ะผ้าถุงไหมใส่เวลาไหนก็สวยเวลานั้นค่ะ ค่ะสวยทุกค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ สามสองสามสามนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะตัดเรียบร้อยแล้วค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเอวใหญ่นะคะคนตัวใหญ่ค่ะมองดูในภาพก็ใหญ่นะคะผ้านี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็จะใหญ่คุณจะใหญ่กว่าคุณยายค่ะนิดหนึ่งนะคะผ้าผืนนี้นะคะ สามสามสามสี่ค่ะ ค่ะกระโปรงกระโปรงตัวนี้คุณยายลดราคาแล้วค่ะสามร้อยบาทนะคะให้ลูกให้หลานใส่หรือคุณแม่ใส่เองก็ได้ค่ะ ค่ะสามร้อยบาทนะคะ ค่ะเอวยืดนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงเอวยืดค่ะ เหมือนรุ่นคุณยายใส่นี่แหละค่ะสามร้อยบาทนะคะ คุณยายปล่อยออกไปแล้วค่ะสามร้อยบาทนะคะ ค่ะวันนี้ก็สามร้อยบาทนะคะเจ้าเดียวที่มาขายคุณยายค่ะ ค่ะคุณยายโยนทุนนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ค่ะเอวยืดนะคะใส่ได้ทุกไซส์นะคะเอวยืดค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ